วิตามินที่เภสัชกินก่อนนอน Astaxanthin นะคะ 1 เม็ดมันจะพออะไรสำหรับเรา เรามันต้อง 2 เม็ดเท่านั้นนะคะ Astaxanthin สารสกัดจากสาหร่ายแดงนะคะ อันนี้ก็ช่วยลดเลือนริ้วรอย เพราะว่า 3 กว่าแล้ว เลข 3 กว่าแล้ว เราจะยอมให้เราแก่ไม่ได้นะคะ เนาะ ตัว Astaxanthin นี่บำรุงสายตาด้วยนะ เพราะว่าหญิงอะสั้นสายตาสั้นประมาณ 400 กว่า 400 กว่า เรารู้สึกว่าต้องใส่คอนแทคตลอดตาแห้งอะไรอย่างเงี้ย ส่วน MaleeCaraPlus ไม่ต้องพูดถึงนะคะ ไปดูคลิปเมื่อกี้ได้เลย 2 เม็ดก่อนเหมือนกัน ก็คือบำรุงผู้หญิง บำรุงสมดุลช่องคลอดเนาะ ตัวนี้ช่วยบำรุงข้างในนะคะ ไม่พูดเยอะเพราะว่าส่วนตัวก็จะเป็นคนที่มีตกขาวเวลาที่เป็นประจำเดือน หรือว่าก่อนเป็นประจำเดือนและหลังมีประจำเดือน เพราะว่าช่องคลอดเรามันจะมีความสกปรกของประจำเดือนอยู่อย่างเงี้ย กินพวกนี้มันก็จะช่วยแบบลดกลิ่นลดตกขาวได้นะ น้ำก็ต้องดื่มเยอะๆนะ ลืมไปว่าอยากสวยก็จัดไปเลยนะคะ ฝากไว้ให้แล้ว บ๊ายบาย